The revolution will be live.
สวัสดีครับผม LamptanThailand Gaming คนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม PUBG นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกมแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโซโล่เดี่ยวกันก่อนนะครับ วันนี้จะติด1ใน10หรือว่าจะเอาที่1มาฝากเพื่อนๆให้ได้นะครับผม ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ
Yeah.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ ไปลุยกันเลยครับ เย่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 
Bruh.
เดี๋ยวเราจะลงกันที่ เฟอร์รี่เกีย
Yeah.
ไปดูเครื่องบินกันด้วยครับเกมนี้ เครื่องบินจ๋าเจ้าอยู่ไหนจ๋า ไม่มีอะครับทุกคน ไม่เป็นไร คนตามเรามาเนี่ยอ๋อมี1โคลนครับ ลูกซองอีกแล้ว เก็บไว้ครับเผื่อเจอแบบ M24 ดำน้ำแบบหน่วยสวาทครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย แป๊บเดียวเหลือ60คนแล้วครับ ยาวเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเลยครับ มีคนมาก่อนเราอีกแล้ว
Oh no!
เดี๋ยวเราขึ้นกันด้านนี้ครับ โอเคไป ประตูเปิดแล้วเนาะ เอาไม่ใช่ครับสังกะสี โดดมาครับ
First blood.
เก็บหนึ่ง เสียใจด้วย น้องขับมาหาพี่เอง ฟูครับเรียกได้ว่าฟู
Wow.
ปืนหรือหวานเย็นสีนี่แบบ เรามาดักคนข้ามฝั่งนี้แล้วเดี๋ยว มันต้องมีอีกแน่นอน
Yeah.
ไปไหนแล้วครับ เราปล่อยเขายิงกันไปก่อนครับแล้วเราค่อยเก็บเขาทีหลัง
Nope.
<laughs>
Mission failed.
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะพลาดแบบนี้
Nope.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โหเยอะขนาดนี้ โอ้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  วะ โอ้โห โอ้ น่าเสียดายครับเกมนี้ มาได้แค่นี้ <laughs> เกมนี้ต้องขอแก้ตัวครับ
Nope.
แก้ตัวครับแก้ตัว ตอนนี้จะทำไม่ได้ครับ1 ใน 10
Yeah.
ไปครับเดี๋ยวพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวจะไป ไหน ที่เดิมแล้วกันครับ ลุยเลย อ้าว เกมนี้มีเครื่องบินครับ เป็นไปได้ไม่มีคน เดี๋ยวเราต้องหาน้ำมันไปเติมเครื่องบินกันก่อนจะขับ
Yeah.
นี่มันคือเมืองของลูกซองครับ ลูกซองเยอะมาก มีคนจริงวะเนี่ยไม่ใช่ เนียนยิงหลังกันนะ นี่ครับปสองปสองมันเงียบเกินไปแล้วป่ะเนี่ย เงียบแบบเงียบเลยครับทุกคน ปืนก็เริ่มโอเคแล้วครับแต่ยังหาน้ำมันไม่เจอครับ
Nope.
ไม่เจอครับยังไม่เจอ เอาโอ้โหมาแล้วเอา ทิ้งอะไรเดียว ได้ไหมโอเค เป็นไปได้ครับไม่มีคนลงเลย พูดปุ๊บก็มีคนมาปั๊บ โอ้โหวงไกลซะด้วยครับ เหมาะเลยเหมาะเลย โอ้โหว้าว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  ไปขยับได้แล้ววงบีบครับ อุ๊ยวงบีบ ตั้งสติก่อนสตาร์ทครับผม เติมน้ำมัน ไป เต็มถัง E20 เอ้าโถ่เอ้ย มานั่งข้างหลังทำไมวะเนี่ย ไป อ๋อ ป่าอะไรครับไซโค้งเลย โอ้โหเบียนเฉียดน้ำ โอ้โหไกลจริง <laughs> ไกลจริงไกลจัง เอาเรื่องครับ เหมือนขับรถจะเร็วกว่าเพื่อนๆถ้าเป็นใน PUBG Mobile นี่น่าจะโดน RPG สอยไปแล้วครับ โอ๊ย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  เดี๋ยวเราจะล่อนลงตรงนี้ครับเติมเลือดกันก่อนครับ
Yeah.
น่าจะไม่นิ่มแล้วครับเพื่อนๆเออ
Oh no!
โอ้โห เลยไปไกลเลยไปไกล โอ้ย โอเคครับถือว่านิ่มอยู่ครับ วิ ยิงเราปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งยิง โอเคครับน่าจะปลอดภัยละ จอดด้วยโอ้คูณสอง เว้ย เฮ้ยข้างบน เฮ้ย โอ้โหจิบิโทบริโท ผมเป็น airdrop ครับเดี๋ยวเรามาดู airdrop กัน เรียบร้อย เฮ้ย มีรถจอดซะด้วยโอ้มีคนข้างบน โอ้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  อะไรอะไร อะไรเดี๋ยว
<laughs>
เจอโปรก็ต้องทำใจอ่ะเพื่อน
Huh?
บอกเลยว่าโล่งจัดประหลัดบอก มันโล่งเกินครับเดี๋ยว โอ้ด้านหลังก็มี เฮ้ย นี่ไง นี่ไงมึงเนียนเหรอ เอาแล้ว เรามีตัวช่วย เอาแล้วครับเพื่อนๆ เอาไว้ เอาไว้ บีบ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 แล้วบีบแล้ว โถ่เอ้ยให้เวลานี้ก็ไม่ได้ โอ้โห ต้องขออภัยด้วยครับจริงๆอยากให้ได้มากกว่านี้นะ แต่ผมเต็มที่แล้วผมค่อนข้างเสียเปรียบตานี้
Nope.
อย่างน้อยก็1 ใน 10เลยนะตามที่สัญญาไว้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่เล่นเกม PUBG นะครับแอดมาเล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมยังไง คลิปถัดไปนะครับ จะได้เห็นจะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย